ท่านประธานที่เคารพครับ ผมสมชาติพนพัฒน์สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนครปฐม ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิก ที่เคารพทุกท่าน นานเท่าไหร่แล้ว ที่เราไม่เคยได้ยินคำว่าหิริโอตตัปปะ นานเท่าไหร่แล้วครับสภาแห่งนี้ เอาดีใส่ตัว เอาชั่วให้ผู้อื่น เช่นเมื่อคืนนี้ มี ท่านสมาชิกรัฐสภาท่านหนึ่ง จากภาคเหนือตอนล่างนะครับ ท่านกล่าวหาสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง ว่าที่จะรับ เห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่ามีผลประโยชน์ ท่านครับ นี่เหรือครับ สภาทรงเกียรติ ด้วยความเคารพ ผมมีลูกสาว ลูกสาวผมถามพ่อ พ่อเป็นนักการเมืองทำไม ถามว่าทำไมลูก หนูไม่เห็นมันมีสาระอะไรเลย ท่านประธานครับผมก็ถามเขาแล้วพ่อหนูอะ พ่อเป็นคนดี ผมพูดด้วยความภูมิใจ นะครับเราต้องมาอยู่แวดวง นะครับทุกครั้ง ตั้งแต่ประชุมเรื่องน้ำท่วม เรื่องพรก เงินกู้ จนถึงวันนี้ นะครับถ้าท่านตั้งข้อสังเกตสักนิดหนึ่ง ว่ารัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย มันมีปัญหาหรือเปล่า นะครับ ตั้งข้อสังเกต เจ้าของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย วันนี้ท่านเข้าชื่อ ขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ มันหมายความว่าไงครับ บางพรรคบอกว่า สองห้าสี่ศูนย์ ทุนสามาน สองห้า สองห้าห้าศูนย์ เผด็จการ แต่นิยมชมชื่นว่า สองห้าห้าศูนย์ ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แต่เจ้าของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย ขอยื่นขอเข้าชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย นี่คือคำตอบครับท่าน เจ้าของรัฐธรรมนูญเองเป็นผู้เลือกสสรเองแต่งตั้งสนชเอง ยังไม่เห็นเลย ว่า สองพันห้าร้อย รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย มันมีข้อผิดพลาดในโครงสร้างของมัน ครับ ประเทศชาติเราจะเดินหน้าไปได้ยังไงครับท่านประธานครับ เดินหน้าไม่ได้ ถ้ายังมีนักการเมือง ที่เห็นผลประโยชน์แก่ตน มีความคิดมีจิตสำนึกในรูปของมิจฉาทิฏฐิ ท่านครับ ประชาชนเป็นผู้ตัดสินครับ ทุกครั้งการเลือกตั้งมันจะบอกอะไรได้ ประชาชนเอาใคร ท่านครับไม่มีประโยชน์ ที่เราจะต้องมาเอาเวลาของรัฐสภานี้ มาเปลืองน้ำลาย ประชาชนเขาไม่รับหรอกครับ วันนี้ประชาชนไม่ใช่คนโง่ ประชาชนเขารับฟังเขาดูทีวี ฟังสถานีวิทยุที่ถ่ายทอด เขารู้ว่านักการเมืองวันนี้ใครดีใครไม่ดีพรรคไหนดีพรรคไหนไม่ดี นี่คือเสียงของประชาชนครับท่านอาจจะลืมไปแล้ว ว่ารัฐธรรมนูญนี้ใครเป็นเจ้าของครับ มันของประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชนท่านหลงว่าท่านเป็นเจ้าของประเทศ หัวโขนนั้นมันไม่จีรังหรอกครับ ท่านได้มานั่งในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ จากใครล่ะครับ จากประชาชนนะครับประชาชนเป็นนายของท่าน ประชาชนเป็นนายของเรานะครับ ไม่ใช่ว่าฉันพูดเก่ง ผมเสียดาย นะครับ อดีตนายกท่านหนึ่งผมไม่เคย เอ่ยผมเคยนิยมชมชื่นว่าท่านเป็นคนหนุ่มท่านเป็นคนเก่งความรู้ดี แต่ทำไม วิธีคิด ของท่าน ทั้งที่ท่านน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อเนื่องหลายสมัยพร้อมทั้งอดีตรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเงิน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 ทองทองนะครับเพราะผมรู้จักตระกูลท่าน เป็นคนดีมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรไปติดลมอะไร ไปติดลมอะไร นะครับ ได้เป็นรัฐบาลทุกครั้ง ก็เพราะอุบัติเหตุทางการเมือง ตรงนี้สิครับที่เป็นข้อคิด ฉันจะทำยังไง ให้ประชาชนเลือกฉันมา เพราะประชาชนก็เบื่อ นะครับผมขอเข้า รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่มันมีบางสิ่งที่ต้องแก้ไข นะครับ เช่นศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ของนักการเมืองครับท่านมันเป็นศาลเดียวครับแล้วผมก็ถามท่านในเวลาเดียวกัน ว่าศาลปกครอง นะครับ อยู่ใน ตุลาการหรือเปล่าครับ ใช่ แต่ศาลปกครองไม่เห็นด้วยเลยครับ ที่จะมีศาลเดียว แล้วผมโชคดีที่ได้คุยกับ ท่านผู้พิพากษา ที่ท่านมีใจเป็นธรรม ใจเป็นกลาง เขาก็บอกว่าอากูมันไม่ใช่หรอกครับขออนุญาตนะครับเขาเรียกผมอากู ที่ถูกที่ต้อง มันต้องสามารถอุทธรณ์ได้ เช่น กรรมการพิทักษ์คุณธรรม นะครับ ที่พลาดท่าเสียทีของก.พ.นะครับ ที่ไปมีศาลเดียว ทั้งศาลปกครองบอกรับไม่ได้ นะครับ พอกรุงเทพมหานคร ก็ขอให้มีศาลเดียว แต่โชคดี เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทำให้พรบฉบับนั้นตกไปฮะของกรุงเทพมหานคร นะครับที่ผมยกตัวอย่างแล้วมันก็มีอีกหลายเรื่อง นะครับ ในเรื่องที่มีการแก้ไข นะครับบัญชีสัดส่วน กับบัญชีเลือกตั้ง ท่านประธานครับ ประชาชน ต้องการพึ่งพา คนของเขาที่เขาเลือกขึ้นมานะครับ ก็คือมาจากการเลือกตั้งครับ แต่เมื่อไหร่ ที่มาจากบัญชีรายชื่อมันควรจะมีในจำนวนสัดส่วนที่พอสมควรครับท่านประธานครับ เขาไม่รู้จักด้วยครับใครคือ สมาชิก ที่อยู่ในบัญชีสัดส่วน นี่คือปัญหาของประเทศเราซึ่งมันก็มีอีกหลายกรณี นะครับผมถึงเห็นด้วย อย่างที่ผมพูดแล้วรัฐธรรมนูญนี้ของประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชน นะครับในการตั้งสสรนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ขอเพิ่มจำนวน เจ็ดสิบห้า ไปหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ให้มันหลากหลายมากขึ้น ระยะเวลาที่พิจารณาในเรื่องรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญควรใช้เวลาสักหนึ่งปีถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมคิดว่า เราจะได้รัฐธรรมนูญที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเพราะประชาชนเป็นเจ้าของประเทศนะครับไม่ใช่พวกเรานะครับอย่าหลงตัวนะครับผมขอ ขอเลยครับ ท่านผู้แทนอันทรงเกียรติ นะครับ แล้วก็ขอ อย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วเอาความชั่วให้ผู้อื่น นะครับ ซึ่งมันไม่ถูก ท่านประธานครับ ผมวิงวอน เพราะคนรุ่นใหม่ นะครับผมไม่อยากไปตอบคำถามของลูกผมตลอดเวลาครับท่านประธาน เพื่อนสมาชิกวุฒิสภาหรือเพื่อนสมาชิกผู้แทนราษฎรก็รู้จักลูกสาวผมเยอะ ลูกสาวผมเป็นคนใส่ใจถึงเรื่องการเมืองเพิ่งอายุสิบขวบฮะ แต่รู้ <coughs> ถึงในระบอบรัฐธรรมนูญ การปกครอง นะครับโดยระบอบประชาธิปไตย ท่านประธานครับเสียดายเวลาที่เราที่เราเสียไป นะครับ เพราะเรื่องที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วการเลือกตั้งเมื่อวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ท่านประธานครับประชาชนก็ได้ตัดสินแล้ว ผมบอกแล้วครับประชาชนไม่ใช่โง่อย่าดูถูกประชาชน สิ่งที่สำคัญผมวิงวอนเรามาจากประชาชนนะครับ ให้เกียรติประชาชนมั่งครับเขาเบื่อแล้วครับ ที่ ดูในรัฐสภาของเราครับท่านประธานครับขอบคุณครับ